กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมฮิมุระไทยเคนชินนะฮะก็มีงาน fitting rare item มานำเสนอทำแดมแดมดูฮะโอ้โห กล่องก็หรูหราละหรูหรา ฟ้าร้องนะฮะ เป็นชุด fitting เสือนะครับสำหรับคนเกิดปีขาลโดยเฉพาะนะจ๊ะ นี่ คาชิระนะครับหรือสันท้ายกันกระแทกนะ เป็นรูปเสือแบบโบราณเหมือนภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังของญี่ปุ่นนะครับเป็นเนื้อทองแดงแท้รมดำนะครับ แล้วก็ส่วนเสือเนี่ยชุบเงินนะครับอาบเงินอาบเงินแท้ๆเลยนะครับอาบน้ำยาเงินนะฮะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นเงินเลยนะฮะดูดูดูงานเขา สุดยอด ทองแดงแท้ทั้งเซตครับ เป็นทองแดงแท้หมดเลยแล้วก็ อาบเงินครับนี่ครับเสือก็จะเป็น อาบเงินแบบนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยมีที่เดียวในประเทศไทยนะฮะ ที่ร้านผมเท่านั้นนะครับที่นำเข้ามาเพราะชุด fitting ตัวนี้แพงมากนะครับ งาน pre-order นะฮะเราเปิดสั่งจองอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรอสินค้าประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับจะได้นะฮะ แต่ก็ไม่ไม่เกินสี่สัปดาห์ครับประมาณสี่สัปดาห์ก็ได้แต่ผม เกณฑ์ไว้เผื่อขนส่งมีปัญหาครับเผื่อเรือเขาล่มนะฮะสั่งนำเข้ามาจากจีนโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ครับ fitting เป็นทองแดงแท้นะครับรมดำอาบเงินนะครับอาบเงินเลยนะครับ ชุบเงินนะฮะพูดง่ายๆก็คือชุบเงินแต่จะใช้คำว่าชุบไม่ได้ถ้าชุบมันจะต้องเงินทั้งตัวนะครับ ผมก็เลยใช้คำว่าอาบครับ อาบเงินนะครับอาบเงินแท้สวยๆแบบนี้เลยเสือเหลียวหลังนะครับ เสือเหลียวหลัง ความหมายดีนะครับของไทยเราก็คือจะไม่มีอันตรายนะครับระวังหลังตลอดนี่คือ ฟูชินะครับ ฟูชินะครับ ฟูชิก็จะเป็นเสือนะครับต้นไผ่นะครับ นี่เลยหนาๆอย่างนี้เลยทองแดงหนาๆอย่างนี้เลยเนี่ยครับหนาๆเลย นะครับ อาบเงินนะฮะ นี่ครับอาบเงินทุกเซตทุกตัวครับผม ก็เลยจะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับแต่ถ้าสั่งด่วนนะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งเลยก็ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งนะครับทีนี้ก็มาดูตัวนี้กันนี่โอ้โห เหี้ยมเหี้ยมดุดุเลยครับ อ่ะไม่โฟกัสเอ้ย เอ้ยโอเคโอ้โห ดูหน้าดุดุเลยครับ นี่ มีมิติครับมีมิติมากนะครับ หนาๆอย่างนี้เลยครับ นี่ ธรรมดาซะที่ไหนล่ะเป็นสามมิตินะครับ แกะสามมิติเลยนะครับ เป็นเสือผงาดนะครับ เสือผงาด อ่ะ ใครสนใจก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ พรีออเดอร์ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งนะครับ ส่วนสั่งด่วนก็ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งเลยนะจ๊ะ โอเค ฮิมุระไทเคนชิน มีแต่ของดีๆมานำเสนอ